สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ วันนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบหกนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเสด็จพระราชดำเนินไปยังอุโบสถวัดกลางตำบลรัตนบุรีอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินสภากาชาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งสภากาชาดไทยร่วมกับผู้มีจิตศรัทธาจัดขึ้นเพื่อนำรายได้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดตามวิถีพุทธประเพณี วัดกลางเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสามร้อยแปดสิบห้า เดิมประชาชนเรียกว่าวัดหลวงเนื่องจากเป็นวัดที่เจ้าเมืองสร้างขึ้น ต่อมาจึงเปลี่ยนเป็นวัดกลางเพราะตั้งอยู่ใจกลางเมืองโดยเป็นสถานที่ตั้งโรงเรียนประชาบาลแห่งแรกของอำเภอรัตนบุรี ได้รับพระราชทานวิสุงคามสิงมาเมื่อวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหนึ่ง ปัจจุบันมีพระครูสาธิตบุญญาภรณ์ฉายากตะบุญโยเป็นเจ้าอาวาส มีพระภิกษุหกรูปสามเณรสิบสองรูปและนักเรียนโรงเรียนพระปริยัติธรรมรัตโนภาสวิมลศึกษา เก้าสิบ รูป ในการถวายผ้าพระกฐินสภากาชาดไทยครั้งนี้สภากาชาดไทยได้ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ไปให้บริการแก่ประชาชนในหลายพื้นที่ได้แก่วัดกลางตำบลรัตนบุรีอำเภอรัตนบุรี ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านห้อง ตำบลเพียรามอำเภอเมืองสุรินทร์ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านรุนตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษและโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านโคกแสลงตำบลตาเมืองอำเภอพนมดงรักด้วย เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาแปดนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านกระเบื้องหมู่ที่สามตำบลนาหนองไผ่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ทอดพระเนตรการดำเนินงานของกลุ่มผู้ผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า พระราชทานบ้านกระเบื้องที่ได้เข้าร่วมโครงการการผลิตเมล็ดมันเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดสุรินทร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปัจจุบันมีสมาชิก สามสิบสอง คนพื้นที่ทำนา หนึ่งร้อยยี่สิบหก ไร่ โดยทำการปลูกข้าวหอมมะลิพันธุ์หนึ่งศูนย์ห้าแบบการปักดำเกษตรอินทรีย์ซึ่งจะทำให้ได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพง่ายต่อการคัดแยกเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกพระราชทาน ทั้งนี้มูลนิธิชัยพัฒนามีการตรวจสอบพันธุ์ข้าวที่เก็บเกี่ยวมาจากแปลงนาโดยมีกรรมการควบคุมคุณภาพเมล็ดพันธุ์ข้าวเจ้าหน้าที่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยข้าวสุรินทร์และสมาชิกกลุ่มผู้เป็นเจ้าของแปลงนาร่วมกันตรวจสอบ การตรวจสอบจะสุ่มตัวอย่างข้าว หนึ่ง กิโลกรัม เพื่อวัดความชื้น และตรวจสอบหาข้าวปน ทดสอบเช่นนี้ สอง ครั้ง โดยราคาพันธุ์ข้าวที่ได้มาตรฐานเข้าเกณฑ์ เป็นข้าวพันธุ์พระราชทานของมูลนิธิชัยพัฒนา จะได้รับค่าตอบแทนเพิ่มเติมจากราคาข้าวของกรมการค้าภายใน เพื่อเป็นรางวัลในการผลิตข้าวอย่างมีคุณภาพ ซึ่งเดิมพื้นที่แห่งนี้เป็นทุ่งกุลาร้องไห้ ที่มีความแห้งแล้งไม่สามารถเพาะปลูกได้ สำหรับผลผลิตที่ได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีเกษตรกรที่ผ่านเกณฑ์จำนวน สาม ราย รวมจำนวนพันธุ์ข้าวปลูก สิบจุดสามเก้าเก้า ตัน ในโอกาสนี้ได้พระราชทานกำลังใจแก่ราษฎรที่เข้าร่วมโครงการ และมีพระราชดำรัสว่า การผลิตพันธุ์ข้าวที่ดีมีคุณภาพ เป็นเรื่องที่ต้องใช้ความมานะอดทน นอกจากนี้ยังเป็นการช่วยเหลือเพื่อนที่ประสบภัย ได้มีพันธุ์ข้าวหอมมะลิที่ดีมีคุณภาพมาทดแทน เวลา สิบสามนาฬิกาแปดนาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังบ้านกันจโรง ตำบลกระหาด อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ ในการนี้ได้ทอดพระเนตรแปลงผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า พระราชทาน บ้านกันจโรง ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ดำเนินการปลูกทั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ไร่ จากนั้นทรงติดตามการดำเนินงานของกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า พระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อน บ้านกันจโรง ตำบลกระหาด อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แรกเริ่มจัดตั้งเป็นศูนย์ส่งเสริมและผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ชุมชนบ้านกันจโรง เพื่อเรียนรู้กระบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวตามระบบโรงเรียน เกษตรกร และผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีสำหรับกระจายในชุมชน โดยได้เข้าร่วมโครงการผลิตภัณฑ์พันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยดำเนินการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวส่งมอบให้กับมูลนิธิชัยพัฒนา และผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีสำหรับกระจายในชุมชน ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้ดำเนินการปลูกข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ในโครงการรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ไร่ ได้ผลผลิต สี่สิบห้า ตัน และมีผลผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวในชุมชนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตัน โอกาสนี้มีพระราชปฏิสันถารกับราษฎรที่เข้าร่วมโครงการ และส่งเยี่ยมราษฎรจาก เก้า หมู่บ้านในพื้นที่ตำบลกระหาดที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ แล้วทรงปล่อยพันธุ์ปลานิลจิตรลดาพระราชทานจากโครงการรวมกันสู้อยู่อย่างพร้อมของมูลนิธิชัยพัฒนาในตำบลพุคา อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี ซึ่งได้ดำเนินการผลิตพันธุ์ปลานิลจิตรลดาพระราชทานสำหรับมอบให้แก่เกษตรกรในพื้นที่อำเภอจอมพระ อำเภอสังขะ และอำเภอสำโรงทาบ รวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนสี่หมื่น ตัว โดยมีเป้าหมายการผลิตรวมทั้งสิ้น ห้าแสน ตัว พร้อมกันนี้ราษฎรในพื้นที่ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลผลิตข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า และผ้าไหมพื้นเมืองลายต่างๆ อาทิลายโฮล ลายอำพรม และลายดอกพิกุล ซึ่งบางผืนมีอายุมากกว่า ยี่สิบ ปี เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเก้านาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลากลางของชุมชน ผู้ผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า พระราชทาน บ้านโคกไทรงาม ตำบลบ้านจาน อำเภอสังขละ ซึ่งได้เข้าร่วมโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ จังหวัดสุรินทร์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปัจจุบันมีสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการ สามสิบ คน พื้นที่ทำนา สี่ร้อยสิบ ไร่ โดยปีที่ผ่านมามีเกษตรกรที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกคุณภาพเมล็ดพันธุ์ข้าวของมูลนิธิชัยพัฒนา สาม คน ผลผลิตที่ได้ เก้าพันหกร้อยสามสิบสี่ ตัน โอกาสนี้นายตนสารางาม เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายที่ดิน บริเวณข้างศาลากลางของชุมชนผู้ผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า พระราชทาน แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อใช้ประโยชน์สาธารณะ จากนั้นทอดพระเนตรพันธุ์ไก่กระดูกดำ ที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานแก่ราษฎร ซึ่งเป็นพันธุ์ไก่กระดูกดำ จากโครงการที่มูลนิธิชัยพัฒนา ร่วมกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ได้ร่วมกันจัดอบรม เพื่อส่งเสริมอาชีพให้แก่เกษตรกรบ้านโคกไทรและบ้านโคกไทรงาม เนื่องจากเป็นไก่ที่เลี้ยงง่าย มีราคาสูงถึงกิโลกรัมละร้อยถึงห้าร้อยบาท ซึ่งสารสีดำหรือเมลานินในตัวไก่กระดูกดำ มีคุณสมบัติช่วยในการต้านอนุมูลอิสระ บำรุงไต และช่วยปรับความสมดุลฮอร์โมนในร่างกายให้ทำงานเป็นปกติ โดยเฉพาะกับสตรีตั้งครรภ์และผู้สูงอายุ ต่อจากนั้นทอดพระเนตรฝายมอขอ ซึ่งเป็นฝายทดน้ำขนาดเล็กที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านจานสร้างขึ้น เมื่อถึงช่วงน้ำหลากทำให้เกิดน้ำท่วมขังบริเวณพื้นที่การเกษตรของราษฎร ทั้งนี้กรมชลประทานได้เข้ามาช่วยเหลือ โดยการก่อสร้างอาคารระบายน้ำเพิ่มเติมหนึ่งแห่ง พร้อมทั้งขุดลอกลำห้วยสิงห์เพื่อเร่งระบายน้ำให้ดีขึ้น จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนบ้านจาน ซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา สอนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนักเรียน สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คน ในการนี้พระราชทานอุปกรณ์การเรียนการสอน แก่ผู้แทนครู พระราชทานอุปกรณ์การเรียน แก่ผู้แทนนักเรียน และพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผัก แก่ผู้แทนราษฎร และส่งเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ จังหวัดสุรินทร์ ทรงเปิดป้ายศูนย์จักรพันธ์เพ็ญสิริ จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่สอง บ้านกุง ตำบลสำโรงทาบ อำเภอสำโรงทาบ ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อดำเนินงานสนองพระราชดำริในการผลิตพันธุ์ข้าวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อสำรองไว้เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติ โดยในระยะแรกได้ดำเนินการสำรวจพื้นที่และชุมชนพบว่าจังหวัดสุรินทร์มีความเหมาะสมในการจัดตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริเพื่อผลิตพันธุ์ข้าวพระราชทาน โดยจะผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า โดยมีชุมชนที่พร้อมจะเข้าร่วมโครงการผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิพระราชทาน เจ็ด ชุมชนใน หก อำเภอ คืออำเภอสำโรงทาบ อำเภอศรีขอรภูมิ อำเภอจอมพระ อำเภอชุมพลบุรี อำเภอสังขะ และอำเภอเมืองสุรินทร์ ในการนี้มีพระราชปฏิสันถานกับกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนบ้านขอนแก่น ตำบลหนองฮะ อำเภอสำโรงทาบ บ้านหนองไผ่ ตำบลระแงง อำเภอศรีขอรภูมิ และกลุ่มราษฎรในพื้นที่โครงการสูบน้ำด้วยไฟฟ้าเหนืออ่างลำพอกตามพระราชดำริ ตำบลระแงง อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้ทอดพระเนตรไซโลเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า พระราชทาน และขบวนการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา ราษฎรในโครงการผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า พระราชทาน ผลิตพันธุ์ข้าวผ่านเกณฑ์ของศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบแปด ราย พื้นที่ปลูกข้าว เจ็ดร้อยห้าสิบสอง ไร่ ได้พันธุ์ข้าวทั้งสิ้น หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบสาม กิโลกรัม นอกจากนี้ยังได้รับซื้อพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า จากศูนย์ข้าวชุมชนกันจโรง ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านโคกไทรงาม และศูนย์ข้าวชุมชนในเครือข่ายของศูนย์วิจัยข้าวสุรินทร์อีก สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบสาม กิโลกรัม รวมได้พันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ทั้งสิ้น สองแสนสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบหก กิโลกรัม